สวัสดีครับผมพี่ดีฮะ วันนี้ครับมาพบกับการแข่งขันลีกออฟเจนรายการ World Championship สองพันยี่สิบ คู่ชิงชนะเลิศครับคู่ Grand Final ครับ ระหว่างทางดาววันเคียครับพบกับทางเอเวอร์เกมมิ่งครับ นะครับมาดูผู้เล่นก่อนนะฮะ top lane ของเริ่มจากทางฝั่งของดาววันเคียครับ คานะเล่นยาสุโอะครับแคนยอนครับเล่นทาง ซินเชาครับโชเมเกอร์เล่นทางเลบลองครับ โอสครับเล่นทางฝั่งของคลาสสิกครับแล้วก็เบริลครับ เล่นเป็นทางของเอ ราคารครับ ขอไปฮะ ติดคอ ส่วนทางฝั่งเอเวอร์เกมมิ่งครับ แฟนเด้ครับเป็นเกรฟครับ เจเจครับเป็นทาง ยอนโฟครับสกอร์ครับเป็นทางฝั่งของไลซ์ครับไวเปอร์เป็นทางจีนครับแล้วก็เมโกเป็นทางฝั่งของซีเรียนครับ แกนท้าสวยฮะแต่ว่ายังไงโอ้โหดีกลับมาแต่ว่าไม่ถึงป้อมโดนยิงสวนไป ไม่ไม่โดนฮะ โอ้โห พลิกดีกลับมาสวยฮะแต่ยังไม่ถึงระยะของเทเลตนะฮะ โบดิวก็ตัดสินใจเด็ดขาดมาก แต่นั่นแหละครับระยะมันยังไม่ได้ฮะ เลยละโอ้โหโดนทำบอมไปหนึ่งทีครับฝั่งซีครับ แต่เข้าไปถึงระยะโดนดีดทิ้งไปหนึ่งทีฮะ ดาวานเดินมาฝั่งเจเจียครับ แต่แต่ระยะของโชเมเกอร์โชเมเกอร์ตัวมันจับยากเลยครับฝั่งของทางเรือบลองฮะ ไลท์เองก็ไม่ได้จะ โอเคซีซีจะชัวร์แต่ว่ามีเงื่อนไขนะครับ โอ้โหวิ่งไล่ทิ่มไปวิ่งโอ้โหเจ็บอยู่แล้วแต่แนวความหนาของเกรฟนะครับทำให้เฟรนเดย์ยืนได้สบายๆการ teleport กลับเลยครับสำหรับฝั่งของ ทางสกอร์ครับ ส่วนทางเลิฟร้องยังตัดสินใจเก็บ teleport ไว้ฮะน่าจะเก็บไว้ซ้อนเพื่อนฮะ เลือกที่จะเดินกลับเลนแทนฮะเดี๋ยวยอมเสีย wave เอา แล้วมีการ buff เร่งเลเวลให้กับทางฝั่งของไวเปอร์นะครับ จับโอ้ย โดน combo ไปชุดหนึ่งหายไปเยอะเลยครับสำหรับฝั่งของโชเมเกอร์ครับ โอ้โหน่าจะโดนลูพิซันจับแหละครับดูสภาพแล้ว เลนบนเองแต่โอ้โหดูซีเอสค่อนข้างจะข่มพอสมควรสำหรับฝั่งฝั่งของเฟรดเดย์ คือความถึกของเกรฟมันค่อนข้างจะ โอ พี อยู่เลยครับ คือยาสโอะเก่งไหมแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะ trade ดีกับทางตัวเกรนอย่างตัวเกรฟแต่เกรฟมันมันหนาแหละครับว่าง่ายๆฮะ โอ้มีการยืนซ้อนนะสำหรับฝั่งของเมโกะฮะแล้วจาวานมาแล้วฮะ บึดเลยครับดาวอนเคลียร์ป่าบึดมากฮะตรงนี้ แต่เหมือนไม่มีเข้าไม่ได้ระยะมันคือ position มันไม่ได้นะครับ เรามี teleport กลับเลนกันไปครับตอนนี้ฮะก็ยังไม่มีอะไรครับผ่านไปห้าทียังเงียบๆกันอยู่ฮะ เงินยังทรงๆยังเท่าๆกันอยู่เลยครับ โอ้โหสไลด์ตามมาซิลิเพสปาดไปหนึ่งที โอ้โหมาเคียวอ่ะคือทั้งเกฟทั้งกินเป็นตัวที่ไม่ควรจะมาเคลียร์วอร์ดอย่างยิ่งฮะตัวน่ารำคาญโอ้โหโดนตีตัวทาบอมสวนไม่ได้ฮะ แต่ก็โดนบอสซิ่งบอมอัดคืนมาเช่นกันครับสำหรับทางฝั่งเมโกะ โกดไม่เจ็บเท่าไหร่ฮะ คือด้วยความเป็น ซีเรียส support มันไม่แรงอะ มันเทียบกับทางฝั่งของซิกไม่ได้แล้วครับคือเคนยันอยู่ใกล้ๆฮะแต่รู้ รู้ว่าทางฝั่งของ อี จี คงไม่เข้าแล้วครับ โอ้ป่าหมดเหมือนจะมีการเดินอ้อมหรือเปล่าครับสองฝั่งทางฝั่งของ อี ดี จี ครับนั่นแหละครับเดินอ้อมมา invade red หรือเปล่า red มีไหมโอเค red มีด้วยครับโอเคเสร็จจีเจียแน่นอนครับงานนี้ครับ อี จี เดินเกมดีนะตอนนี้ ย่องมา invade red ไปได้ครับนับเวลามาเป๊ะมากเลย แล้วยังไงมากันสี่คนแล้วมีการเรียววอลมาด้านหลังครับเอาไงลงมาจับตายโอ้โหเกณฑ์ท้าไปแต่ไม่รอดครับเดี๋ยวนี้ไปเดินตีลูกเดินลูพิสันแล้วก็โอ้โหตายจนได้ครับโดน combo คือโดนลูพิสันแล้วก็เดเซ่นสแตนดาร์ด combo กันแล้วก็ตายยกขึ้นไปอีกหนึ่งทีฮะ คือ damage มันหนักมากช็อตเมื่อกี้ฮะ คือแต่ละตัวเป็นตัวที่ burst ค่อนข้างจะแรงนะสำหรับฝั่งฝั่งของ อี ดี จี ต้นเกม โดยเฉพาะยิ่งกินฮะคือจินต้นเกมมันแรงมากครับสี่นัดรู้เรื่องฮะ แล้วคือจังหวะเรียมวอลไปลงด้านหลังนี่คือ คือไม่ทางฝั่งดาวน์เคียร์ไม่รู้ตัวจริงๆครับช็อตนะฮะวอร์ดอยู่ในจังหวะจุดที่อับวอร์ดจริงๆครับ จะใช้จะเอา teleport ลงไปซ้อนเพื่อนกลับไปนะฮะแต่มีการเปิดทางลิฟต์ฮอลล์มาฮะ อันนี้บวกกันโอ้โหแต่เกรฟเจ็บครับ โอ้โหโดนคานทิ่มไปสองทีหายไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยฮะโอ้โหมากันเยอะเลยครับสำหรับฝั่งของดาวน์เคียร์พยายามจะ contest Rift ให้ได้ฮะ แต่ยังไงครับเจเจียอ้าวตี ตีว่าคนลงมาอ่ะแล้วไม่ไม่โดนกลับครับโดนแกทันยกไปงานนี้ครับโดนพิซซ่าไปแต่ว่าโดนเลบล็อกเก็บไปจนได้ครับสำหรับฝั่งเจเจียถึงแม้จะ stun ได้สามสี่คนจากทาง Double Time Bomb ไปก็ตามครับ โอ้โหแต่นี่ปะโอ้โห ซิกก็พยายามจะไล่แขกไปฮะได้ริเพอร์ไปครับสำหรับฝั่งดาวน์เคียครับ เนี่ยดู replay ใหม่ฮะเนี่ยตีบัสโคนลงมาครับ จังหวะนี้ควรจะออกต่อให้เสียแฟดก็ต้องออกฮะแต่ไม่รู้ว่ามีแฟดด้วยนะแต่เนี่ยฮะ โอ้โหโดน combo อภิมหาซีซียกไปยกมาตายหาเลยตายเลยครับ ไมฟิลมีหลายอย่างโอ้ยกไกลทันไม่โดนแต่ว่าเดสฟลิปไม่โดนเช่นกันครับ โอ้โหเฉียวไปนิดเดียวครับเดลฟลิปครับ คือถ้าเกี่ยวติดแล้วงานงอกแน่นอนครับสำหรับฝั่งของเบริวฮะนี่ก็ไอเทอร์เชนมาโดนลูวิสันเบรกไว้ฮะ ถอยออกมาได้ครับสำหรับฝั่งสกอร์ครับได้เฟสลัดวิ่งหนีออกมาได้ฮะสิบเอ็ดนาทีใครได้อิมโทชิโบเกรฟของทางฝั่งของเฟรนเดฟมาเร็วเหลือเกินฮะ สิบเอ็ดนาทีครึ่งครับ อิมโทชิโบมาแล้วครับ โอ้ทำบอมไปหนึ่งทีอันใดปล่อยลิฟต์กันเลยครับสำหรับฝั่งทางฝั่งของทางดอนเคียครับ กดดันเทอร์เลตมิดเลงฮะ แต่น่าน่าจะได้แค่เพจไปแล้วโอ้ยเฉียวไปแล้วสำหรับทางเดลิฟูริครับไม่โดนฮะ เกือบไปเกือบไป เรสชั่นไปเคลียร์วอร์ดอะ เบอร์ริวอยู่ใกล้ๆนะ แต่สกอร์อยู่ โอ้โห เดอะควิกเนี่ยเขามาเปิดเลยครับเรื่องนี้แล้วก็เป็นเรียบร้อยแน่นอนครับ แต่ว่าจะแลกไม่เอ้าคุณนึกว่าจะไม่ อือเกือบรอดเหมือนกันครับสำหรับฝั่งของสกอร์ครับตัดสินใจไม่จ่ายแฟดนะครับช็อตเมื่อกี้ครับ คือทางฝั่งของทางฝั่งไอ เบอริลนะฮะ จ่ายแฟดจ่ายเดอะควิกเน็ตเพื่อจะเปิด fight นี้ฮะแล้วคือตัวเองเกือบตายเหมือนกันฮะสำหรับฝั่งเบอริลครับ คือไร้หนามากครับ มากแบบมากจริงๆฮะคือเกือบลากเบอริลตายไปด้วยได้อะฮะ แล้วเบอริลจ่ายทุกอย่างจริงๆครับ แล้วก็นี่ฮะ เพราะว่าเบอริลเองต้องกลับไปรีครับรีเลือดครับเลยเสียทางมังกรให้กับทางฝั่งของทางเอ่อเอเวอร์เกมมิ่งไปฮะคือมันจ่ายเยอะเกินไปเนี่ยฮะ เดี๋ยวดูนะฮะจังหวะจ่าย The Quickness แล้วแฟดแกนทานนะฮะคือไลท์ก็ยืนดีนะฮะเนี่ย The Quickness แกนทานแล้วก็แฟดมาฮะ นี่ไปยืน แทงเทเลนนานมากครับถ้าเกิด ทางฝั่งของเอ่อ สกอร์หันไปลูพิซันใส่หน้าขึ้นมานี่มันจะไงมันจะดูไม่จืดนะฮะ แล้วทางฝั่งเบอริล บาซิงโอ้โหเจ็บครับเบอร์ซิงโอ้โห เจียเจีย จะร้องไห้ครับโดนบอสซิ่งบอมแล้วก็โดนสกิลต่อไปอีกสองสามทีฮะโอ้โห บอสซิกเป็นตัวที่ ตันเทเลตเก่งนะมีโอ้โหระเบิดครับโอ้โหเดชั่นออกมาแต่ว่ายังไม่ตายสำหรับฝั่งบิลเลียนเหมือนกันคาตาคริซึมมาแล้ว Curtain Call มาหนึ่งสองสามสี่ทีกลายไปทางบิลเลียนตายไปแต่ว่าทางจาวันยังอยู่นะอินเตอร์เชียนไปยังไม่ตายครับมีการกดทาง เอามีเกิดใหม่ครับมีโคโนโคโนชิปครับสำหรับฝั่งของจาวันโฟยังไม่ตายอยู่ดีเกิดขึ้นมาใหม่จาวันโฟกลับมาเก็บเคนดอนไปได้ครับแล้วก็เก็บไปสะเก็บไปอีกคนนึงครับเป็นทาง เอ่อยาสุโอตายตามไปครับจากทางฝั่งของทางไวเปอร์เก็บคิวไปได้เลยต่อฮะเนี่ยครับย้อนดูหน่อยฮะเนี่ยคือพยายามจะไป burst ทางฝั่งของเมโกะให้ได้เพราะเมโกะตัวตรงนั้นแล้วแฟดมา Cataclysm สองครับ แล้ว Curtain Call ลงมาฮะคือจาวันหนามากยืนทนได้นานมากครับไม่ใกล้พุโนเองก็ไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่ครับแล้วจังหวะนี้ครับคือ Chrono Shift ดีมากครับแล้วโอ้โห double tower stun ได้สองฮะ แล้วยาสุโอะไปโอ้โหไปโดน Everfrost ตายครับโดนจับด้วย Everfrost ฮะ วาง smoke screen ไปแต่ไม่โดนฮะแต่เหมือนจะได้แล้วครับงานนี้สไลด์ไปสไลด์มาด้วย Sweeping Blade แต่เอาไม่ได้จริงครับ คิวมากครับสำหรับฝั่งของยาสุโอ้โหสตีฟเพชรป่าเป็นที่แต่เปิดลิฟต์แล้วครับงานนี้ครับ ไปแล้วครับโอ้โหไม่เจ็บเลยคือช็อตนี้ดูเหมือนไม่ค่อยคุ้มเหมือนใช้เป็นเพิ่ม ตอดมากกว่าครับต้องเปิดมังกรเลยครับสำหรับฝั่งของ อี ดี จี ครับ คือ position อี ดี จี ดีกว่าเปิดได้ก่อนนะแล้วไม่น่าเสียงครับแล้ว อี ดี จี ได้มังกรไปแล้วแล้วยังไงเบอร์ลิจะเปิดเหรอไม่ควรอย่างนี้ครับ ถอยควรถอยอย่างนี้จะอะไร คือจะไปเปิดจาวานไม่ใช่แน่นอนฮะไม่ควรอย่างยิ่งครับแต่เหมือนจะเอาไลท์โดนลูพิซันจับไปรูนเอาได้ double ทำแบบโอ้โหอย่างนี้ไม่น่ารอดครับยังรอดอยู่ครับสำหรับฝั่งเริ่มลองแต่ว่าตรงกลางยังไงไลท์กำลังจะตายครับแล้วก็ยังไงต่อรอดไปได้ทั้งหมดเลยครับโอ้โห ไลยังรอดฮะ เส้นเดียวกับทางฝั่งของเลิฟร้องของทางโชเมเกอร์ครับ จะไปกันนะ เหมือนกับทาง อี ดี จี จะเดินแล้วฮะเจเจเดินมาเปิด sweeping lane มายังไงฮะไม่เห็นนะยังไม่รู้ครับระวังยังไม่รู้ตัวแต่มันเป็นเลิฟร้องแหละครับ มันจับยากฮะ คือจาวาไม่ใช่ตัวที่อ้าวแต่อีนี้ไม่แน่ครับโดนยังไงจะจับลูบิสันได้ไหมไม่ถึงครับระยะไม่ได้ฮะ คือจาวามันไม่ใช่ตัวจับเลิฟร้องแหละ <laughs> ไว้ไง คือตัวอื่นก็ว่าไปอย่างครับแต่เลิฟร้องคือคือไม่แคร์จาวานอยู่แล้ว คุณจะ Cataclysm คุณจะอะไรก็แล้วแต่คุณเลยฮะเดี๋ยวก็เดซิชันออกมาแต่ไม่ค่อยจะโดนอะไรกันนะเพราะมังกรเกิดแล้วนะครับอย่างเงี้ย การเดซิชันมาโอ้โห double Eternal Chain แต่ว่ายังไงมี Cataclysm ไปสามครับแต่ว่าก็เดอะควิกสเตตมามีการเกิดใหม่ครับจากทางเดอะ แล้วก็มีโอ้โห Curtain Call มาไล่เกิดมาใหม่แล้วครับจากทางฝั่งของโคโนชิปครับแล้วก็ยิงไป Curtain Call ไปสี่นัดครับยังไงต่อดีครับ ไลต้องกลับแล้วฮะแต่ไลมี tele นะทำไงฮะ แต่โอ้โหเปิดมังกรเปิดมังกรจากทางฝั่งของโชเมเกอร์ครับ อย่าลืมว่าไลมี teleport นะครับ การโดดถอยออกมาครับทางฝั่งของเวนเดย์ครับ แต่คอร์เชอร์ระเบิดนะเมื่อกี้ว่าแว็บไม่ได้สังเกต ไงมีการ teleport ลงมาเริ่มร้องพยายามจะ burst แล้วก็ไม่ทันครับทางฝั่งของเจเจเก็บพังมังกรไปได้ฮะ แล้วทางเริ่มร้องครับ teleport ลงมาครับ จับมาไม่เดาเอย อี ดี จี รู้ตัวไหมฮะ น่าจะรู้ตัวนะแต่ยังไงฮะจะเข้าจะเปิดไหม เห็นแล้วครับมีการปอกโยน Skying Off ไปฮะแต่ว่าเริ่มร้องอยู่ position ไม่ดีครับโดนไล่ออกมา จะยังไงฮะคือทางฝั่งการปัก องเข้าไปเช็คฮะว่าเลือดเหลือเท่าไหร่เหลือครึ่งหลอดนะสำหรับฝั่งของบาราชอพยายามจะโดดมา burst ฮะสำหรับฝั่งของ โกเมเกอร์ครับเอ่อกลับกลายเป็นจับแยก position ก็โอ้โหต้องเกิดเคสเซนขาดป้องกันไว้ฮะ เอาละครับโดนลุมแล้วงานนี้โอ้โหเดลิฟูริไปไม่โดนฮะ เรียงว่ามันหลงกระทืบครับแต่ว่าคนที่กำลังจะตายแต่ว่ามีโคโนชิปแต่ว่ากลายเป็นทางซีเรียนตายยาโอตายไปแล้วครับเริ่มล็อกยังไงต่อล่ะครับ กลายเป็นแลกกันไปอย่างหนึ่งหนึ่ง ออกซิกก็ตายไปไม่เห็นครับแล้วก็มีการโดดขึ้นมากลายเป็นใครเจนตายไปอีกหนึ่งคนครับกลายเป็นทางฝั่งของดาวเคียชนะเฉยเลยครับไฟนี้ครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวโดน smoke screen อันก็โอ้โหไปทางขาดคำอะแต่ว่าโดนโอ้โหโอลาสเบสจากทางฝั่งเกเอ็นทาร์แต่ว่าเกมยังอยู่รอดมาได้ครับ เพชรมาโอ้โหโดมาก็ไม่ตายครับโอ้รอดไปเฉยเลยครับ ปาระเบิดโซนได้สวยมีแต่ยังไงจะเข้ายังไงเข้าไม่ได้ครับแต่ว่ายังไงต้องจำเป็นต้องเข้าแล้วครับอีโทเชียนไปหนึ่งทีเดี๋ยวรีบฟิลมาคาร์ซึมไปแล้วก็หายไปหนึ่งอีกคนทางนี้ครับทางโชมิเกอร์มีการกดสัญญาสต็อปวอตไปครับทางของจาวาโฟยังค้ำอยู่ได้แล้วมีทางบัฟจากทางโคชิปอยู่ครับแล้วก็เป็นทางซินชาวตายไปจากแกรนเกตฆ่าไปฮะ ไหลวิ่งไล่ตามมาแล้วครับแล้วก็จับมีการเกรนท้ามาแต่ก็จับทางเรือเอทาง ยาโสได้นะครับเหลือแค่ซิกของทางโค้ชคนเดียวครับไม่นานหรอกละงานนี้ครับโดนวิ่งไล่ตรงมาแล้วก็เรียบร้อยเป็นเอสของทางฝั่งของเอ็ดเวิร์ดเกมมิ่งเลยฮะ แล้วก็เปิดบริชอทันทีเลยหรือเปล่าครับ เปิดแน่นอนครับมาแล้วครับ โอ้โห แล้วก็โอ้โห ถึงไม่เอาเอาสองครับสำหรับฝั่ง อี ดี จี ครับสี่คนเอาบาลอชอครับ อีกหนึ่งคนนะส่งทางฝั่งเฟนเดย์ครับ teleport ลงไปเอา buff เอ่อ มังกรตัวที่สี่ครับ โอ้โห คือ fight นี้ clean clean เลยครับ กลับมายังไงอะขึ้นบ้านเลยฮะสำหรับ ทีครับ พีเตอร์เลนล่างครับ แล้วน่าจะไปต่อเลนกลางด้วยครับแล้วแค่ทาง กอดันอยู่ครับ แล้วก็ กลางกำลังจะแตกฮะแล้วก็ต่อด้วย inhibitor เลนกลางครับ ไม่น่ารอดฮะ แตกแน่นอนครับเรียบร้อยครับ โดนอะไรน่าจะโดนทางไอ combo ยัดหน้าฮะแล้วก็ครับ ยังวอล์กเอาทางฝั่งของตีกมินเนี่ยนมาแทงเนี่ยโอ้โหแสบสุดๆเลย งานนี้ฮะจะเข้ายังไงฮะจะขึ้นบ้านเนี่ยเอาละครับ อี ดี จี ขึ้นบ้านแล้วครับ โอ้โห จะกันยังไงครับดอนเคลียร์ คือเสียไปแล้วสองเลนด้วยนะ คือเลนนี้จำเป็นต้องกันไว้ให้ได้ครับ เพื่อจะ ลุ้นต่อในระยะยาวครับ ยังไงฮะ คือกินเองก็ยังทุกคนพร้อมนะสำหรับทางฝั่งอันติเมตฮะ อุ้ยเจียเจีย หายไปครึ่งหลอดเลยครับโชว์เมเกอร์โดดมา burst ครับโอ้โหเลยทอร์ damage อัดเข้าไปเอออย่าไปเร็วอย่ายุ่งเบอร์เร็วออกไป เอามี teleport ลงมากับจากทางฝั่งของ สกอร์ครับ ไงฮะ ขึ้นเลนบนไม่ได้อันนี้ได้ได้มาพยายามจะมาล่อตรงกลางแล้ว เพื่อจะเปิด fight หรือเปล่าครับเราค่อยไปจัดการทีหลังฮะ เอาสกอร์มาค้ำกลางไว้ฮะ ก็จะทำ wave advantage เอาไว้นะครับ แล้ว นี่คือเลิฟร้องก็คือเลิฟร้องแหละครับ แล้วยังไง สไลด์มาแต่ว่ายังไม่โดนอะไรครับ ยังไม่เกิดขึ้น แต่ว่างานนี้จะเปิดคาตาคิซึไปได้สองครับในเรื่องผลิตไปอีกหนึ่งคนแล้วก็คาริสการ์ดมา ยังไงต่อดีซินเชากำลังจะตายแต่ว่า นี่ครับโอ้โหเรียบร้อยครับสำหรับฝั่งของบริวที่กระโดดเข้าไปแล้ว Curtain Call มาหนึ่งสองแต่ติด Wind Walk ครับ Wind Walk กันได้สวยครับ คือว่าง่ายๆคือ Curtain Call ไม่มีประโยชน์นะช็อตเมื่อกี้ คือ Wind Walk กันสวยมาก แต่ว่ายังบวกกันอยู่แล้วก็โอ้โหน่าจะเป็น double time bomb ฮะแล้วก็โดนรูพิซซ่าเรียบร้อยไปอีกหนึ่งแล้วก็คือกลับยกขึ้นไปแล้วก็กด stopwatch แล้วยังไงฮะตายแน่นอนครับโอ้โห หนึ่งชีวิตครับจาก จี เอ เอ จี แต่โอ้โหเจอ double time bomb ไปครับเรียบร้อยครับ และเกมแรกตกไปทางฝั่งเอ็ดเวิร์ดเกมมิ่งแน่นอนครับ